คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost สอดไส้จนชิน พอหอมปากหอมคอ ฉายารัฐบาล ฉายานายก และรัฐมนตรี โดยภาพรวมถือว่าเล่นคำได้ดี ส่วนคณะรัฐมนตรีที่ถูกตั้งฉายา ก็เก็บอาการได้ดีไม่แพ้กัน ถ้าไม่ซีเรียสก็ถือเป็นสีสันรับเทศกาลปีใหม่ หากจริงจังกับฉายาที่ออกมา มันก็สะท้อนถึงภาพพจน์ของรัฐบาล โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี เซลแมนสแตนชิน ก็ตรงตามตัว เศรษฐาทวีสิน ไม่ใช่นายกตัวจริง ชิน ไม่ใช่ชินชา แต่เป็นชินวัตร ฉะนั้นนายกตัวจริงที่สามารถสั่งการนายกนอมินีได้ ไม่ใช่แพทองธารชินวัตร แต่เป็นนักโทษเทวดาตอนนี้ นอนตากแอร์อยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ไอ้ที่สงสัยกันเรื่องนักโทษชายทักษิณป่วยจริงหรือเปล่า จะได้กลับคุกไหม หรือจะไปนอนบ้านจันทร์ส่องหล้าแทน คงต้องเลิกสงสัยกันไปได้แล้ว เพราะทั้งหมดอยู่ที่การตัดสินใจของตัวนักโทษชายทักษิณคนเดียวเท่านั้น คนอื่นแค่รับคำสั่ง แล้วไปหาวิธีปฏิบัติตาม เห็นสมศักดิ์เทพสุทินให้เหตุผลเรื่องนักโทษเทวดาแล้ว บรรดาข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลาย ระวังอาจได้ติดคุกแทนกันอีกล็อต เป็นเพราะหน่วยงานทั้งหลายชี้แจงไม่เคลียร์ ไม่กล้าที่จะตอบ ไม่รู้ระบบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริง ไม่ได้ทำการบ้านมา ทำงานเช้าชามเย็นชาม จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกรมราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจ เพราะมีเพียง2หน่วยงานนี้เท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับการที่นักโทษชายทักษิณเดินออกจากเรือนจำไปโรงพยาบาล โดยยังไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียว ว่าไปแล้วก็น่าเห็นใจทั้งกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ พยายามจะตอบอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะตอบตามความจริงได้ ไม่ใช่เรื่องไม่ทำการบ้านหรือทำงานเช้าชามเย็นชาม แต่เพราะถูกการเมืองบีบให้ต้องตอบเพียงแค่นั้น ฉายาทวีสอดไส้ของทวีสอดส่อง นักข่าวทำเนียบรัฐบาลเขาให้เหตุผลที่มาของทวีสอดไส้ไว้ว่า ยิ่งกว่านอนมาสำหรับตำแหน่งเจ้ากระทรวงยุติธรรม เต็งหนึ่งชื่อเดียวแบบไร้คู่แข่งมาตั้งแต่ต้น สะท้อนความไว้วางใจจากนายใหญ่แค่ไหนคงไม่ต้องพูดถึง แม้จะไม่โดดเด่นในการบริหารราชการช่วง 3 เดือนแรก แต่กลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยเฉพาะประเด็นเอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี หลังเดินทางกลับมารับโทษก็ถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตำรวจทันที ทำให้ไม่ต้องนอนคุกแม้แต่คืนเดียว เผือกร้อนแค่ไหนคงไม่ต้องถาม มือพองแค่ไหนก็ต้องถือ กว่านายทักษิณจะออกจากคุก ต้องถูกจ้องถล่มอีกมากแค่ไหนคงไม่ต้องเดา ถือเป็นการรับไม้ต่อจากสมศักดิ์เรียงหินได้อย่างลงตัวไร้รอยต่อ ที่จริงทันทีที่ชื่อของทวีสอดส่องปรากฏในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เมื่อมองย้อนกลับไปดูเส้นทางการเมืองของทวีสอดส่องกับทักษิณชินวัตรแล้วก็เห็นอนาคตได้ทันที ทักษิณชินวัตร ยิ่งลักษณ์ชินวัตร สมชายวงศ์สวัสดิ์ สามชื่อนี้ล้วนเป็นเจ้านายทวีสอดส่องทั้งสิ้น ตั้งแต่โอนย้ายจากกองปราบปรามไปเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญในตำแหน่งรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในยุครัฐบาลทักษิณเรื่อยมาจนนั่งในตำแหน่งเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปี 2554 ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ ล้วนอยู่ในความเอ็นดูของนักการเมืองตระกูลชินวัตร หลายคนอาจแปลกใจว่าทำไมทวีสอดไส้ไม่สังกัดพรรคเพื่อไทยแต่กลับไปอยู่พรรคประชาชาติที่เน้นพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่าลืมนะครับปี 2564 พรรคเพื่อไทยกำลังหาหัวหน้าพรรคคนใหม่ มีข่าวแพลมออกมาช่วงหนึ่งว่าสายตรงทักษิณจากดูไบจะส่งคนใกล้ชิดที่ชื่อทวีสอดส่องเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สร้างความว้าวุ่นให้บรรดาเสือสิงกระทิงแรดในพรรคเพื่อไทยมาแล้ว พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชาติไม่ใช่อื่นไกลมองตาก็รู้ใจ ไม่งั้นพรรคเพื่อไทยไม่ยกตำแหน่งประธานรัฐสภาให้วันมูฮัมหมัดนอมทาหรอกครับ ทวีสอดไส้จึงเป็นฉายาที่ตรงมากที่สุดแต่ก็อาจมีความไม่เข้าใจตรงกันอยู่นิดเดียว ทวีเป็นคนสอดไส้เอง หรือมีคนอื่นสอดไส้ทวีมา อย่างหลังดูจะมีน้ำหนักมากกว่าอยู่ไม่น้อยทีเดียว ตัวคนสอดไส้แล้วกฎหมายก็ไม่รอดจากการสอดไส้เช่นกัน ตอนเขียนกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. 2563 ไม่ทราบว่าเริ่มมีการวางแผนให้นักโทษชายทักษิณกลับไทยอย่างเท่ๆแล้วหรือยัง ย้อนกลับไปดูกฎกระทรวงข้อ 7 กรณีผู้ต้องขังต้องพักรักษาตัวที่สถานที่รักษาผู้ต้องขังตามข้อ 3 ซึ่งก็คือการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำเป็นเวลานานให้ผู้บัญชาการเรือนจำดำเนินการดังต่อไปนี้ พักรักษาตัวเกินกว่า 120 วันให้มีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษา และหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องและรายงานให้รัฐมนตรีทราบ รัฐมนตรียุติธรรมทราบแล้วไงต่อ กฎกระทรวงข้อนี้ออกตามมาตรา 55 พระราชบัญญัติราชทัณฑ์ พ.ศ. 2560 ที่บัญญัติว่า ในกรณีที่ผู้ต้องขังป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือเป็นโรคติดต่อให้ผู้บัญชาการเรือนจำดำเนินการให้ผู้ต้องขังได้รับการตรวจจากแพทย์โดยเร็วหากผู้ต้องขังนั้นต้องได้รับการบำบัดรักษาเฉพาะด้านหรือถ้าคงรักษาพยาบาลอยู่ในเรือนจำจะไม่ทุเลาดีขึ้นให้ส่งตัวผู้ต้องขังดังกล่าวไปยังสถานบำบัดรักษาสำหรับโรคชนิดนั้นโดยเฉพาะโรงพยาบาลหรือสถานบำบัดรักษาทางสุขภาพจิตนอกเรือนจำต่อไป ทั้งนี้หลักเกณฑ์และวิธีการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำ ระยะเวลาการรักษาตัวรวมทั้งผู้มีอำนาจอนุญาตให้เป็นไปตามกฎกระทรวง โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการ ในกรณีที่ส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำตามวรรคสองมิให้ถือว่าผู้ต้องขังนั้นพ้นจากการคุมขัง และถ้าผู้ต้องขังไปเสียจากสถานที่ที่รับผู้ต้องขังไว้รักษาตัว ให้ถือว่ามีความผิดฐานหลบหนีที่คุมขังตามประมวลกฎหมายอาญา กฎหมายแม่ก็ไม่ได้บอกว่าเกิน 120 วัน เมื่อรัฐมนตรีทราบเรื่องแล้วจะต้องทำอย่างไรต่อ หน้าของทวีสอดไส้ลอยมาเลยครับ เมื่อกฎหมายไม่ได้บอกว่าห้ามนอนเกิน 120 วัน หรือเกินได้แต่ไม่กำหนดว่าเท่าไหร่ และไม่ระบุว่าเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรับทราบแล้วต้องทำอย่างไรต่อ ยัดไส้กันมาชัดๆเลย